สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์จะมารีวิวขนมชื่อว่า พี่เมย์ใช้กล้องหน้านะมันจะสลับกัน ชื่อว่ายัมยัมนะคะ Teddy Bear นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องต้นน้ำกับพี่อบรีวิวว่าข้างในเป็นยังไงเนาะให้เขาแย่งกันแกะแล้วก็แย่งกันกิน พี่เมย์ไม่กินหรอกนี่ Teddy Bear จุ่มสนุกทุกคำนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะอ่านข้างหลังให้ดูก่อน บริโภคแต่น้อยแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ อย่ากินแล้วนอนเหมือนพี่เมย์นะ ค่ะ มันจะเป็นบิสกิตแท่งครีมรสช็อกโกแลต และรสสตรอเบอรี่แสดงว่าข้างในจะมีด้วยกัน2รส เดี๋ยวให้หนุ่มๆเขามาลองชิมกันว่าเขาชอบรสไหนกันเนาะ มาดูกันเลยค่ะ เย้ โอเคค่ะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ฝามัน นี่ค่ะ นี่นะ หน้าตามัน อันนี้พี่เมย์ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นขนมเด็กๆเนาะ เรามารีวิวกัน นี่ โอเค สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พี่โอบกับน้องต้นน้ำคน
น้
นี่
เดิม ต้นน้ำหยุดกินก่อนครับ หยุดกินก่อน
อร่อย
หยุดกินก่อน
นี่ของกิน
อย่ากินเหมือนน้องต้นน้ำนะคะ ความจริงเขาไม่ควรกินมาม่าดิบนะเนี่ย น้องต้นน้ำกินมาม่าดิบด้วยหยุดกิน เราจะมารีวิวไม่ใช่หรอ จะรีวิวไหม
รีวิวครับ
โอเคค่ะ
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินใช่ไหม โอเค แกะเลยค่ะ แกะดูข้างในเลย
ำโอเคใช่ไหม
ให้พี่อบแกะดีกว่าต้นน้ำครับ
ฟัน
ฟันก็ไม่มีนะโชว์ฟันค่ะ เนี่ยค่ะ ดื้อไม่ฟังเนาะ บอกว่าไม่ให้กินอะไรก็กินกินกินเนี่ย พี่อบลองแกะดูสิคะ แกะได้ไหมคะ หรือว่าต้องใช้กรรไกรคะ ต้องกรรไกรไหมคะ
ไม่เอา
โอเค สุดท้ายพี่อบก็ต้องใช้ แสดงว่าแกะยากมาก
อืม
เรามาดูข้างในกันเนาะ จะเป็นแบบไหน
เป็นแบบนี้นี
โอ้โห
่
อะไรเนี่ย เละหมดเลย เพราะเมื่อกี้ไปเขย่ากันใช่ไหม อ๋อ
เหมือนขนม
ค่ะ
มีช็อกโกแลต
เหมือนขนมตอนเราเด็กๆเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ จะเป็นขนมมีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะพี่อบลองชิมสตรอเบอรี่
ทุกคน ลองครับ เพราะเราต้องแบ่งคนละ10 อัน
ไม่มีถึง10อันหรอก
อร่อยไหมครับ
โอ้ยครับ
เอาช็อกโกแลตไหม
เรามาแข่งกันว่าใครกินหมด
อ่ะ เด็กๆกินแล้วก็ไปแปรงฟันด้วยนะงั้นฟันจะหล่อเหมือนน้องต้นน้ำนะ
ผมก็แปลง
อ่ะถามก่อนว่าน้องต้นน้ำอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
ครับ
สีอะไรอร่อยครับ
เฮลบู
เอ้า พี่โอบสีอะไรอร่อยคะ
ช็อกโกแลตครับ
อ๋อโอเค ทำไมน้องต้นน้ำชอบสีชมพูอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น้ำไปซื้อหรือเปล่า ต้นน้ำไปซื้อหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
โอเคอ่ะหยอกล้อกันเล่นขำๆนะคะ
จำว่าเหรอ
โอเคค่ะ ก็ อย่ากินเยอะนะเนี่ย กล่องเล็กๆกล่องเดียวก็พอกินกัน2คนเนี่ย ไม่ให้ต้นน้ำกินคนเดียวหรอก โอเคค่ะ ก็อย่าลืม
กด
กด
กดอะไรครับ
อะไรคะ
ไลค์
กดไลค์กด
แชร์กด subscribe ที่มันมี
อ่า
ค่ะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Channel ของพี่เมย์ พี่โอบและน้องต้นน้ำนะคะ ชื่อว่า โมเมโอบโอบนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
บายบายก่อนบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ